สวัสดีครับผมหมออ้วนจาก Rukkhun Clinic นะครับวันนี้หมอจะพูดเรื่อง HIFU นะครับปัจจุบัน HIFU จะมีหลายหัวนะครับแต่ละหัวนั้นจะมีความลึกที่แตกต่างกันเช่นลึก หนึ่งจุดห้า มิล สอง มิล สาม มิล สี่จุดห้า มิล หก มิล เก้า มิลนะครับความลึกที่ หนึ่งจุดห้า หรือ สอง มิลเนี่ยสามารถทำที่ไหนก็ได้ทั่วหน้าเพราะว่าพลังงานของ HIFU หรือคลื่นอัลตราซาวด์เนี่ยมันจะลงไปแค่ความลึกประมาณนั้นซึ่งความปลอดภัยก็จะสูงมากนะครับแต่ที่หมอจะพูดวันนี้นะครับก็คือความลึกที่ สี่จุดห้า มิลนะครับอันนี้คือหัว HIFU ที่ความลึก สี่จุดห้า มิลนะครับ สี่จุดห้า มิลเนี่ยถ้าเราใช้ความลึกนี้นะครับมาทำบริเวณกรอบหน้าก็คือขอบกระดูกเนี่ยท่านจะรู้สึกปวดถึงกระดูกเลยนะครับหรือทำตรงโหนกตรงนี้ท่านก็จะปวดถึงปวดกระดูกถึงด้านในนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาทำหัวที่มีความลึก สี่จุดห้า มิลขึ้นไปสิ่งที่ต้องระวังก็คือบริเวณที่มีกระดูกนะครับขอบหน้านะครับบริเวณที่ใกล้ๆกับฟันนะครับบริเวณที่บริเวณโหนกแก้มด้านข้างตรงนี้ครับท่านจะปวดมากขึ้นแล้วก็จุดที่ต้องระวังอีกจุดก็คือบริเวณที่มีเส้นประสาทที่อยู่ตื้นเช่นบริเวณนี้นะครับที่หมอชี้นะครับจุดที่หนึ่งจุดที่สองคือบริเวณนี้ครับจุดที่สามก็คือเส้นประสาทที่อยู่ใต้โหนกแก้มตรงนี้เพราะฉะนั้นเวลาทำ HIFU ที่มีความลึกประมาณ สี่จุดห้า มิลขึ้นไป ในทางปฏิบัติหมอก็จะหลบนะครับหลบตำแหน่งที่มีเส้นประสาทนะครับแล้วก็พยายามหนีบริเวณที่มีกระดูกนะครับเพื่อ เพื่อไม่ให้ปวดและไม่ให้เกิดผลข้างเคียงจากการทำ HIFU นะครับแล้วก็ตัวอย่างที่หมอทำเห็นว่าหมอทำ HIFU วันนี้หมอทำ HIFU นะครับแล้วก็จะเห็นว่าด้านที่ทำแก้มหมอก็จะยกขึ้นค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ ความเจ็บก็จะไม่มากถ้าเราหลบตำแหน่งที่มีกระดูกอยู่นะครับแล้วก็เราหลบตำแหน่งที่มีเส้นประสาทออกมาก็จะไม่เจ็บแล้วก็รู้สึกสบายสบายแล้วก็ได้ผลค่อนข้างดีครับ